สวยเนาะ
จ้าสวย ดอกสวยๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
บานบ่หลายวันนี้
มึงขาจ้ะ อืมร้านดังกล็อกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่ลูกแล้วน้องบ่าวต้อม
จ้า
บวบสวยพอ อย่างสวยเลยจ้ะ พี่น้องพามาชมเห็ดปวกดอกสวยๆจ้า โพนี่ดอกสวยๆจ้าพี่น้องบานบุกี้ดอกได้จ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า บ่าวต้อม
สวัสดีครับ พามาดูของสวยงามๆครับพี่น้อง เห็ดปวกหัวดำ
หลายอยู่ด้วยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ลายอยู่
ดอกสวยๆด้วยจ้าพี่น้อง ไปคุณเลยบ่าวต้อมเอาทางพูดไปก่อน
ไหน
จิ้มลงเรื่องเลยค่ะ
ตำนี่นะสลุง หมดกินหมดเลยดอกสวยเลย
อืมร้านดังกล็อกเลยจ้าพี่น้องจ้า พี่ลูกแล้วเนาะบ่าวต้อม
จ้า
บวบสวยพอ อย่างสวยเลยจ้ะ
เหมือนเดิมพี่น้องทำความสะอาดที่บ้าน ดอกสวย
เบิ่งเลยขาเป็นขาเลยจ้ะพี่น้อง
แย่งแย่งกันกับมดพี่น้อง
แย่งกับกิ้งกือพร้อมบ่
แย่งกันกิ้งกือไส้เดือนพร้อมเลย เต็มหมดเลย โอ้ยมดหลายไปนู่นสนุก
เอาตัวนี้ก่อนบ่
เอาไปนี่ก่อน
บ้านบ่หลายปานใดเด้เนาะ บึกลือของทางแตกหมดจ้ะพี่น้อง
ดอกสวย โอ้หินหลายเนาะ สวยเนาะ
สวย เปลี่ยนก่อนจ้ะพี่น้อง
เปลี่ยนมุม
ยันพี่น้องคนบ่เห็น
แสง แสงไม่ได้เนาะสนุก
จ้า
สวยเนาะ
จ้าสวย ดอกสวยๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
บานบ่หลายวันนี้
มึงขาจ้ะใหญ่กับโป้มือบ่าวต้อมอีก
งามขนาดเลย สวยๆงามๆโอ้ด้วยสุดยอดเนาะ
งามจ้าพี่น้อง เห็ดจูนหรือเห็ดโคนเนาะประจำเนาะพี่น้อง
จ้า
แต่ส่วนมากพี่น้องภาคกลางเป็นห้องเห็ดโคน
ดอกสวย นี่งามเนาะลุงพี่น้อง เอฟ ซี บอกสะออนขนาดอยากมาเก็บน้ำเด้เอานะ
<laughs> มาเลยจ้ามาเลยเอาออกลายกันเนาะบ่ต้อมเนาะ
ออกหลายก่อนจะเพิ่งให้มาสุลุง
กัดกัดขนาดจะพี่น้องนึงแขนเจ้าเนาะบ่ต้อมเต็มเลยเลือดนะ
ไม่เป็นไร
เอาบานกำลังอ้าเริ่มอ้าได้จ้ะพี่น้อง
นี่ อืม
มันหอยหอยทาก แย่งกับหอยทากแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บหวานคือเก่าจ้ะ มันปลึกยงก็ได้คนนะ
ลนตะกร้าคือเก่าพี่น้องเลย สุดยอดเลย อืม
เนี่ยสวยนะขายาวๆนะ
โอ้
ไปไปสองดอกแล้วกัน จะดอกมาทำ สามเนาะ
หักแล้วอันนี้
เอ้า เจ้าของเรือเหรอ
หักตอนเริ่มเมื่อกี้นี่
ปอทุ มึงดอกนี่จ้ะพี่น้องเลิกเลยเนี่ย จะได้หอยเพิ่นกินเนาะบ่ต้มเนาะหอยทากนะ
หอยกิน เกือบหมดครึ่งเลย
<laughs> บ่แบ่งให้ไว้ให้บ่ต้มเลยเนาะ ไม่เหลือแต่เพิ่นกินบ่เหลือซะมา
อันนี้ สวยๆนะ อือหือ
สำหรับ
อือหือ ดินเหนียว อือหือ โอ้ย ดินเหนียวโพด ตรงนี้
ปอ ดอกนี่ลึกๆ แย่งกับกิ้งกือแล้วบ่
ยังยิงเก่ง เหนียวคักเหนียวแน่พี่น้อง
ปอบังขานี่นะบ่ต้อม
ขาพักยาว
ไปลึกจ้ะพี่น้อง
มา
บ่ได้เห็นนะสาวลงบ่ได้เห็นนะ แม่นข้างในก็ยังบ่ต้อง ได้สำคัญเนาะ อือหักแล้วบ่นั่นกล็อกนะ เห็นบ่
หักอะได้แค่นี้
แค่นั้นก็เอา นั่นแหละงัดไปนะจิ้มแล้วงัดขึ้นไปนะน่ะดีเห็นแน่ เลยอีกก่อนบ่ เลือกให้พี่น้องเบิ่งงามๆเลยบ่บ่ต้อม
เอองามงาม
เอา จิ้มเลยบ่นี่ เบิ่งขาจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยดอกนี่นะ
ปานเห็ดโคนหลวง
ไปเล็กเนาะขาเนาะ ยังเลี้ยงแถวกันได้จ้ะพี่น้องยังไม่ทันหมดเด้อจ้ะ ปุ่นนะขายาวๆเลยแหละ อืมจิ้มแล้วก็งัดขึ้น อันนี้เห็นไหม เดี๋ยว ดอกมันใหญ่มาเลย
อือหือ
อ้าวเฮ้ยอุตส่าห์ลุ้น เบาต้อมไป ดอกเล็กเหรอ
ดอกเล็ก อือหือ อือหักหมด โอ้ยยุง นี่ อืม กรุบกรับกรุบกรับอยู่ อือฮึ
หักซ้ำ อืม ยังบ่โผล่เนาะ
โอ้โห จะมี
อันนี้บ่แม่นบ่สัตขาบ่ตัว
เอาไหม
ขาเอาไปแกงบ่ต้องไป
สวยๆงาม
ลือบังคักนะ
หมดแล้ว
ตัวนี้แบบนี้
สวยเลย นี่จุ่มพี่น้องจุ่มสุดท้าย ดอกสวยมากเลย
ปลา
ยุงหลายเหรอ เนาะ
ได้ เบิ่งขาจ้ะพี่น้อง
ขายาวๆ
ป้อนอะไรบ่ต้อมแบบนั้นน่ะสวย
หักแล้ว
กองที่นำบ่ทันลากไปเลยบ่ต้อมอ้าย เหนียวขนาดเนาะ
เหนียว อันนี้กินเห็นบ่ กินคือกิน หอยทากกิน
ดอกว่าไงเนาะ
ดูดอกเลย
ยังขาวอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ไปลึกเลย
โอ้ตัว
สะออนขนาดเนาะ จุ่มสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องเหลือสี่ดอกเนาะบ่ต้องห้าดอก
ห้าดอก
เหลือห้าดอกคือของทางจ้ะพี่น้องเลยฮักจ้ะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดกันได้ขออภัยพี่น้อง ติดตามกันยาวๆพี่น้องเดี๋ยวนี้ขุดเห็ดให้ยาวๆไป เดี๋ยวต้องเก็บเห็ดแป๊บ
จะล้นตะกร้าเลยจ้ะพี่น้อง บานบุกี่ดอกเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เบิ่งจ้ะพี่น้องผลงานของเฮาจ้า เบิ่งบ่ต้อมเพิ่นวาง
ดอก
ซับหัวซับหางเลย
ดอกสวยอยู่ในตะกร้า
ดอกพมๆอยู่ข้างล่างแล้วจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
จ้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าพี่น้องวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง